นะครับ นี่นะครับ ไทยมดก็ย่างตามหลังนะครับ ไป ตรงนี้ก็จะเป็นไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ก็พอมีแสงสว่างอยู่นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งบรรยากาศตอนเขาเจ้าลอยกระทงนะตรงนี้ นี่ มุมนี้นะครับ นี่ จุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เขาเจ้าลอยกระทงนะครับ ก็จะเห็นว่ากระทงตั้งแต่ น่าจะลอยตั้งแต่เว็นพุ้นละครับ ผู้กระทงเกลื่อนกลาดอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งซะก่อนเด้อ เจ้าลอยกระทงเด้อ เขาเจ้าลอยกระทงอยู่นี่เด้อ ไปมองแสงสว่าง พอได้สิพาไทยมดขึ้นไปทางนี้ ให้มันเขาขึ้นไปทางนี้ไป เดี๋ยวถ้าขึ้นตัวนี้เขาจะเข้าไปถึงสระพังทองครับเนาะ นะครับ นี่ครับ ไทยมดขึ้นมา พอสิให้เบิ่งบรรยากาศที่แบบว่า เพราะว่า เดี๋ยวไปทางนี้ก็ได้ ไทยมดต้องเป็นพระเอกได้บ่เนี่ยฮะ นะครับ ไทยมดต้องหล่อนะครับผม พาไทยมดมานะครับ ยามค่ำคืนนะครับ ก็เบิ่งเนาะพี่น้องเอ้ย เข้ามาจักหน่อยนะครับ พอให้ไทยมดได้เรียนรู้นะครับว่า งานกลางคืนหมดแต่ละหม่องมันเป็นยังไงนะครับ เพื่อให้ทุกคนพอได้เรียนรู้นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นสระพังทองนะครับ ตรงนี้จะเห็นว่า ตรงนั้นจะมีคนหลายนะครับพี่น้อง เราจะพาไทยมดมาเบิ่งนะครับ ไทยมดมา เดี๋ยวเอาภาพไปนี่นะครับ เดี๋ยวผมพาไทยมดมา ผู้แซ่ผู้สาวก็วืดนะครับผม มีแต่คนสวยๆนะครับผม โอ้ บรรยากาศดีอีหลีครับพี่น้อง โอ้โห มีแต่คนงามๆครับพี่น้อง นะครับ บรรยากาศยามค่ำคืนครับพี่น้อง เอ้ย สวยงามดีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ออกกำลังกายสำหรับเด็กน้อยเนาะ ผมจะพาเบิ่งอันบรรยากาศลอยกระทงนะครับผม แล้วก็จะพาไทยมีมดเมือนะครับ
มีอยู่มั้งครับพี่
ตรงนี้ก็จะเป็นคนหลายครับพี่น้องเอ้ย คนหลายแน่นอนนี่ บรรยากาศสระพังทองประดับประดาด้วยหลอดไฟฝั่งพุ้นนะครับ ผมก็จะพาไปอยู่นะครับ เดี๋ยวผมพาเบิ่งริมฝั่งก่อน ให้เบิ่งเห็นแล้ว อ่ะ นี่บรรยากาศการลอยกระทงนะครับ ก็จะเห็น นี่ มีเต็มไปด้วยกระทงนะครับ ตามมานี่นะครับ นี่กระทงเจ้านะครับ แต่ผมกับไทยมีมดใบลอยมานี่เนาะ เออ โอเค ผมมีคู่ของเขาก็ได้ใบลอยนะครับ แต่พุ่นไฟสวยงาม สิไปอยู่บ่หม่องไฟสวยงามเอา
หรือว่าถูกกระทงมาลอย
ไทยมดจักลอยบ่ล่ะ
ลอย
เอา อ้ายสิพาไปซื้อนะ พาไทยมดไปซื้อกระทงก่อนไป แล้วไปหาหม่องจุดงามๆ เฮาได้มาแล้วก็ลอยไปเลยเนาะ ไป โอเคครับ ไป